ตาย
ขึ้นเลยไหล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 ขึ้นเลยขยับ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  ขยับ ขยับ
ไปแล้ว
กระจอกไหลวิ่งเลยไหลวิ่งเลยไหลวิ่งชิดขอบเลยไหลวิ่ง
มาเลยบวยมาเลยบวยมาเลยบวยมา
เว้นหน่อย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 ตาย
หมด
หมดเลยลากไปเลยลากไปเลย
ชวนไปก่อนเดี๋ยว
ลงมาที่บนที่บนกันหลังโมกันหลัง
กันแล้ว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 
เออนั่นแหละ
ดิสพี่โช
ซาร่าตายซาร่าตาย
หมดแล้วหมดหมด
ย้ำเลย
หมด
อะไรมดรีบมา
หมดไอ้เหี้ย
บุลินตายบุลินตายบุลินตาย
ไอ้แบงกี้มึงต่อยมันได้ไง
แบงกี้ในดงแบงกี้ในดง
มึงบีบลงประตูมา
ต่อดันต่อดันต่อ
แล้วมึงหัวเราะใส่มันไอ้เหี้ยกลับลูก
ระวังระวัง
มันเลย
ไปอยู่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 ไป
ไม่จบเลยนะ
สวิต
บวยแล้ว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 
หมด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 
ขยับขยับขยับ ขยับ เดี๋ยวคิวได้ต่อ